สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบพี่น้อยอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาค้นหาสาเหตุกัน มาติดตามกันว่าสาเหตุอันแท้จริงมันคืออะไร เพื่อความมั่นใจคือพี่น้อยอะทุบทั้งบ้านไง เราเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาติดตามกันค่ะ อันนี้รื้อกระเบื้องแล้วนะคะ นี่ดูรื้อกระเบื้องเพื่อหาสาเหตุตรงนี้ด้วย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวช่างจะทำตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
น้ำมันซึมออกข้างหมด มันไม่ได้ไปตามท่อของเก่าเลย
ท่อเก่ามันลอยกว่า
ท่อเก่ามันลอย
ท่อเก่ามันลอย อ้าว แล้วที่มันใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันที่พวกน้อยเคยใช้มาสี่ห้าปีนี้มันก็น้ำมันก็อยู่ในนี้เหรอ
อยู่ในนี้แล้วมันซึมลงล่างนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเหรอ
เออมันซึมลงอย่างนี้ก็ซึม
นี่เอาท่อออกไปแล้วเนาะ
มัน มันมันเข้าท่อตัว
ใช่
นี่
น้อยอ่ะ
ใช่
เอาท่อออกไปแล้ว ลุงเขาตัดท่อออกไป แล้วก็ อ่า นี่ไปทางนู้น อ่า ลุงบอกว่าตอนนี้ใช้น้ำได้ ใช้น้ำได้ปกติ เพราะปกติน้ำที่มันอยู่ข้างบนมันก็อยู่ในบ้านนี้แหละ มันไม่ไปไหนมันรักกัน
ใช่
อันนี้ก็คือบ่อพักน้ำกลางบ้านนะ แล้วทีนี้เรามาดูท่อนี้คือท่อน้ำรับน้ำจากหลังบ้าน ซึ่งน่าจะประมาณสักสองนิ้ว ตัวนี้จะเป็นท่อมาจากถังแซก อ่า ถังแซกเราอยู่ตรงนี้ นี่ เวลาที่น้ำเข้าไปบริเวณนี้ มันก็จะออกมาทางนี้ มันก็จะออกมาทางปลายท่อนี้ แต่ทีนี้ที่สำคัญคือปลายท่อเห็นไหมคะ ระดับของปลายท่อจะสูงกว่านี้ งงไหม ไอ้ตัวเนี้ยน้ำจากถังน้ำน้ำขี้น้ำเยี่ยวอ่ะ มันก็จะออกมาทางนี้ อันนี้ก็คือมันเหินขึ้นไง มันเหินขึ้น เวลาที่เราอยู่บางครั้งนะ เหม็นน้ำจากส้วมอ่ะ เราก็เอ๊ะทำไมมันถึงมีกลิ่นเนาะ เออ ทำไมถึงมีกลิ่น คราวนี้แหละเจอสาเหตุแล้วก็คือ เขาปล่อยไว้อย่างนี้ แต่ตอนนี้ท่อมันเขาเรียกว่าอะไร เหิน ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านพี่เขาเรียกว่ามันเงิงอยู่นะคะ นี่ อันนี้ท่อน้ำฝน ท่อน้ำใช้ที่เราใช้ในครัว ท่ออาบน้ำ ท่ออะไรในห้องน้ำ มันจะลงทางนี้ทั้งหมด แล้วทุกอย่างนะ ไม่มีการไปจ้ำอะไรเลย ต่างคนต่างอยู่ ก็คือทุกอย่างทุกท่อเอามารวมกันตรงนี้ แล้วให้อีกท่อหนึ่งเมื่อวานที่ที่ก็คือเอาท่อจากตรงนี้ ท่อแล้ววันนี้เอาท่อออกไปแล้ว ปลายท่อจะอยู่ตรงนี้ เอาน้ำมารวมกันตรงนี้เพื่อให้น้ำมันหาทางไปของมันเองก็คือวิ่งตรงจากตรงนี้ไป เนี่ย ตรงนี้เนาะ คือทุบ ทุบนี้ค่อยมาเจอปัญหา ไม่งั้นก็กำลังจะทุบครัวเข้าไปอีก คือกะทุบทั้งบ้านอะวันนี้ก็คงจะยุติการทุบแล้ว นี่วันนี้ฝนตกนะคะ นี่ยังไม่ตกหนักนะเนี่ย ยังไหลมาอย่างนี้ เจอของใหม่อีกนะคะ วันนี้ แค่เอากระเบื้องออกก็น้ำพุ่งออกมาแล้ว
ไอ้ที่เขาทากาวไม่แน่นแล้วน้ำเลยพูดกันดันออกมาของเก่าเขาที่เขาทากาวตรงข้อต่อ
เออ
เนี่ย
มันมันข้อต่อที่หลุดก็คือข้อต่อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไอ้ ฮะตรงนี้
เออ
ตอนนี้ว่าเขาทากาวว่าไม่ไม่ไม่เต็มไงตอนนี้น้ำมันก็เลยพูดง่ายซึมออกมาได้ที่ว่าไหลออกมาอะไรมาที่ว่างัดกระเบื้องแล้วมันน้ำมันไหลอ่ะเนี่ย
เออ อ๋อ
ตรงมันเป็นที่สาเหตุตรงนี้
อ๋อ อ๋อ แล้ว มันก็คือจะออกจากตาตามท่อนี้ตามตามช่วงรอยต่อใช่ไหมคะ
อ่าช่วงรอยต่อตัวนี้
อ๋อทีนี้เราจะทำยังไง
ผมจะเอาตัวนี้ออก
ทุบแม่งเลย ไหนดึงออกมาได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าไหนดูสิอ้า ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ตายเวรกรรม
ไหนขอดูหน่อยดิคุณน้อย
โอ้ดูสิคะ กาวมีเปล่าไม่รู้ ค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่น้อยจะมาอัปเดตให้ดูอีก ครั้งหน้าในคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชมพี่น้อยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย